สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมารีวิวพิซซ่านะครับท่านผู้ชม
วันนี้นะครับผมน้องพีมารีวิวพิซซ่านะครับ
ใช่
ซึ่งเป็นพิซซ่า ถาดใหญ่นะครับผมโอ้ใหญ่มากๆเลยนะครับผมใช่
เอาเลยดิ
น้องพีครับเรามาเปิดให้เพื่อนดูดีกว่าว่าข้างในนะครับผมเป็นพิซซ่ารสอะไรครับผมหน้าอะไรครับ
ใช่นี่คือเอาหมีภูมาด้วย
วันนี้น้องพีนะครับผมก็มีเพื่อนใหม่นะครับผมมีหมีภูนะครับ ว้าวนี่นะครับผม นี่คือพิซซ่า มิสเตอร์ลุกนะครับผมโอ้น่ากินมากๆเลยนะครับผมโอ้โห เพิ่งซื้อมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับผม
ถาดหนึ่ง
น่ากินมากๆเลยนะครับ นี่คืออีกหนึ่งถาดนะครับผม นี่คือ ซีฟู้ดเดลุกนะครับผมโอ้โห
ซีฟู้ดล้วนๆมีปูอัดด้วย
น่ากินมากๆเลยนะครับผม
ชีส
กุ้งปูอัดปลาหมึกชีสอัดแน่นเลยนะครับผม น่ากินสุดๆเลยนะครับผมโอ้โหน้องพีครับ โอ้โหเห็นแล้วน้ำลายไหลนะพี่เนาะ น่ากินมากๆเลยเนาะพี่เนาะ
ไหนไม่ขยับแยกกันก่อนเพราะมันจะจับกินไม่ได้
มาดูครับผมน้องพีหยิบขึ้นมาชิ้นหนึ่งเลยครับ น้องพีนะครับจะหยิบ มิสเตอร์ลุกนะครับผม ดูนะครับผมโอ้โหน่ากินมากๆเลยนะครับผมน้องพีครับโชว์เพื่อนหน่อย ใหญ่โตมากๆเต็มคำ อร่อยสุดๆเลย
ไหนลองกินอันนี้หน่อยสิ ตัวไส้กรอก
ลองชิมดูสิครับ นี่น้องพียกนิ้วเลยนะครับผมอร่อยมากๆเลยนะครับผม โหคุณป๋าถ่ายไปนี่ น้ำลายไหลเลยนะครับผมเห็นน้องพีเคี้ยวนะครับผม เพราะว่าคุณป๋าก็ยังไม่ได้กินเหมือนกันนะครับ <laughs> โอ้โห นี่น้องพีประเดิมก่อนเลยนะครับผม อร่อยมาก
กรอบมากเลยกรอบมากขนมปัง
ๆอธิบายให้เพื่อนฟังหน่อยสิครับ
อร่อยมากเลย เครื่องปรุงเนี่ยจัดเต็มเลย
น้องพีบอกว่าเครื่องปรุงนี้จัดเต็มเลยนะครับผม มีแฮม ปูอัด เบคอน ชีส ไส้กรอกลมควัน
มีมะเขือเทศซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศโอ้โห มีเปปเปอโรนี่
ใช่
เบคอน
แต่รู้สึกว่าแฮม จะอร่อยมาก
น้องพีชอบกินแฮมนะครับผม อร่อยสุดๆไปเลยนะพี่เนาะ แต่ว่าอันนี้นี่คุณป๋าชอบมากเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นซีฟู้ดนะครับผมนี่ดูกุ้งเน้นๆนะครับผมโอ้โหตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับผม ปูอัดก็ชิ้นใหญ่มากๆเลยนะครับผมชีส ชุ่มฉ่ำเต็มหน้าเลยนะครับผมปลาหมึกด้วยนะพี่เนาะ วันนี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะกินพิซซ่ากันต่อนะครับน้องพีเนาะ <laughs>
เยอะเลยอันนี้
อันนี้น้องพีชิมดูสิรสชาติเป็นยังไงบ้าง
เอาอันนี้ดีกว่านี่เอาปูอัดมาเลย
เอาปูอัดไปเลย
ชอบกินปูอัด ชีสยืดเลย
ชีสยืดเลยนะครับผมน่ากินมากๆเลยนะครับผม
ดูน้ำมันสีเยอะมาก
ไม่ใช่น้ำมันหรอกมันเป็นชีสนี่แหละ
ใช่มันเยอะมากอ่ะ
อ้าวอ้ำเลย
กินกว่าจะ โอ้โห เต็มปากเลย
เต็มปากเต็มคำเลยนะครับผมชิ้นใหญ่เต็มมือน้องพีเลยนะครับผม
โอ้ละลาย
มาเริ่มเทิมเลยนะครับผมเพราะว่าเราสั่งถาดใหญ่นะครับ
ละลายในปากเลย
อ้อยเห็นแล้วก็น้ำลายไหล <laughs> น้องพีครับคุณป๋าว่าคุณป๋าต้องไปกินกับน้องพีแล้วแหละครับ
โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจะลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะครับท่านผู้ชม
ฝากกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับน้องพีบ๊ายบายขอตัวกินพิซซ่าก่อนนะครับ